ใช่ก็เป็นประตูหน้าหนูรู้สึกว่าถ้าเข้าประตูหน้ายังไงก็เห็นเพราะกล้องมันอยู่หน้าห้องหนูเลย
ข้างใน
บ่ฮู้แต่เขาของแก
ก็จะตกส้มไป
สลับแก้วแล้วครู
ใส่เหมือนใส่แจ็คเก็ต
มีมสี่ห้าหก หก โอ้ ชัยภูมิบุรีรัมย์ สุรินทร์ สระบุรีปราจีนคนหนาแน่นหน่อยก็ชัยภูมิบุรีรัมย์ โคราช
ท่านไม่ได้ไม่บอกก่อนก็รีบเร่ง ระดมเพื่อความปลอดภัยนิดหน่อยนักเรียน ยังไงเรียนท่านนายกอยู่เด้อท่านขออนุญาตขออนุญาตเสริมเสริมแนวรั้วลวดหนาม
มันจะเดินจากทางนู้นแล้วมาเข้าทางนี้ไป
รอรอเต็มไม่รอครับ
ถ้าไม่ใช่
สามเมตรกว่า
มาดูทางก่อน ไม่กล้าเข้า
ใช่ครับไม่รู้จะ
ไม่ได้ขออนุญาตท่านนายกเทศบาลเลยใส่รถ
มันจะเดินจากทางนู้นแล้วมาเข้าทางนี้ไป
รอรอเต็มไม่รอครับ
ถ้าไม่ใช่
สามเมตรกว่า
มาดูทางก่อน ไม่กล้าเข้า
ใช่ครับไม่รู้จะ
ตรงนี้ก็คือขายไม่ได้อยู่แล้ว
เลาะกำแพงมาได้
ตรงนี้ก็เป็นน้ำครับมันแต่ตรงนี้เป็น ก็คือเอาง่ายๆว่ากล้องที่อยู่ในบริเวณนี้เกือบทุกตัว
โรงเรียนก็จะเร่งกั้น รั้วรอบขอบชิดเฉพาะส่วนหอห้องน้ำที่เด็กจะออกไปใช้ห้องน้ำให้มีมีอีกส่วนหนึ่งมีรั้วอีกชั้นหนึ่งเร่งดำเนินการอย่างที่ท่านเห็นเมื่อกี้ก็เสริมเสริมความแข็งแรงของลวดหนามเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แล้วก็เรื่องของการปฏิบัติงานของบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในในการดูแลความปลอดภัยก็จะมีตั้งแต่ครูเวรครูหอพักก็ทำหน้าที่อยู่แล้วในวันนั้นก็ครูเวรอยู่ปฏิบัติหน้าที่ส่วนของรปภที่ทำหน้าที่ตรงโซนนี้จะเป็นหน้าที่ของรปภหญิงเราก็ กำชับให้ปฏิบัติหน้าที่เข้มงวดมีรอบการเดินตรวจตราการส่ง ลาดตระเวน ให้ในทุกชั่วโมงนะครับจากเดิมก็จะนั่งด้านหน้าหอพักอันนี้เราจะสั่งการให้มีการเดินลาดตระเวนทั้งทั้งโซนหอชายหอหญิงทุกส่วนนะครับไม่ใช่เฉพาะจุดเกิดเหตุเอาทั้งหมดนะครับนี่คือสิ่งที่โรงเรียนเร่งดำเนินการเพื่อสร้างความมั่นใจความเชื่อมั่นและสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนของเราทุกคนครับ
เอารูปเอาเป็นรูปกับแมปก็พอแผนแผนที่กับรูป
ถ่ายรูปนะถ่ายรูป หน่อยก็ขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวขึ้นครับ
น้องก็จะได้ถ่าย เอ้ยลิงก์กระเป๋าพี่
ก็จะอยู่รอละเอียด
ครับ
เอารูปเอารูปที่เกิดเหตุแต่ละห้องแล้วก็รูปกล้อง
สอบผู้เสียหายกี่ปากแล้วครับเนี่ย
ทั้งหมดห้าปากครับ
คุณสอบได้ห้าปาก โอเคแล้วมั้งหนุ่ม
ครับ
เอาบรรยากาศเท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อ จริงๆพี่จะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว